สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะกลับมาถึงบ้านเห็นกล่องพัสดุเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่รู้คืออะไรนะสภาพกล่องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แต่ไม่มั่นใจว่าโดนแกะหรือเปล่านะคะ เอ่อหนูไม่มั่นใจว่าโดนแกะไหมแต่ว่ากล่องเยินมาก อาจจะมีแหวกๆอยู่นะคะ มาจากคูโบต้าค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพกล่องเนาะ รู้ว่า โดนแกะไหมอะไม่โดนแกะหรอกมั้ง เดี๋ยวจะไปดูกันค่ะว่าข้างในมันมีอะไรนะคะ
อะไรอะไร
เดี๋ยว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 ไม่แก้นี่ออกก่อน
โอเคโอเค
กรรไกรก็อยู่ในบ้านซะด้วยยังไม่ได้เปิดบ้านเลยค่ะ มาถึงบ้านก็อยากรุ่นเลยจ้ะ ว่าใครส่งของมาให้นะคะตกใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้สั่งนะคือกล่องใหญ่แท้ว่ะ เทนเทน
อะไร ก็นี่ไง
ตื่นเต้นว่ะ เนี่ยเซอร์ไพรส์ตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะปีไหนไหนก็เซอร์ไพรส์กันตลอด อันดับแรกนะคะ ปฏิทินตั้งโต๊ะจ้า ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ได้มาสามตัวนะ นี่ แล้วเราก็จะมาดูอันนี้นะคะ มีการ์ดด้วยนะคะ พี่ๆทุกคน มีการ์ดด้วย เขียนว่า ขอให้น้องนุ่นและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ จากพี่น้อง แล้วก็ขอให้น้องนุ่นมีความสุขสุขภาพและร่างกายแข็งแรง รวยๆในปีใหม่นะคะ พี่บุ้ง ขอให้น้องนุ่นมี ความสุขและครอบครัวนะคะ อืมขอให้น้องนุ่นและครอบครัวมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง จากพี่พี่พลอยหรือเปล่า แล้วก็ แล้วก็มีพี่เนมนะคะ ขอให้น้องนุ่นและครอบครัวมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆอ่า พี่น้อง พี่เนม พี่บุ้ง แล้วก็พี่พลอยนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนที่ อยู่สยามคูโบต้านะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาเช่นกันค่ะ เราจะไปดูของรางวัลกันค่ะพี่ๆทุกคน <laughs> รอคอยมาแล้วสิ หนูก็รอคอยเช่นกันนะคะแทนแทนคืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมกล่อง
กล่องในกล่อง กล่องในกล่อง
กล่องคือแบบหรูมาก ทุกคน แทนแทนแทน เฮ้ยน้ำหอม เฮ้ยทุกคนน้ำหอม น้ำหอมอ่ะ
ไหนโชว์ไหนโชว์
ใช่ น่าจะน้ำหอมนะ
เออ
อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเทียนหอม ไม้กระจายกลิ่นและแม่เหล็กยึดติด อืม เป็นน้ำหอมปรับอากาศในรถ อ๋อ อันนี้เป็นครบ เป็นครบเซตเลยนะคะ พี่ๆทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เราก็นักแก้ซะด้วยสิ นี่ ครบชุดครับ เฮ้ย แต่ว่าหอมมาก เอาไม่ใช่ หมายถึงอันนี้หอม <laughs> แล้วคือหอมมากเราไปจับอันกลมๆหนุ่มหน่อยแกคิดดูอะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ เฮ้ย ปฏิทิน ปฏิทินนะคะ จากสยามภูตนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นปฏิทินเหมือนกันครับ แล้วก็ ปฏิทิน อันนี้นะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ปฏิทินเหรอ อันนี้คือปฏิทิน สวยมากพี่ๆคะ
แบบแข็ง
นี่ <coughs> เดี๋ยวมาดูกล่องใหญ่ power bank หรือเปล่า
<laughs>
เป็นกรอบรูป ทุกคน
แทนแทนไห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 นขอดูรูปหน่อย
แต่เท นยัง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 ไม่เปิด
เออยังยังยัง รูปไหนนะ
รูปนี้รูปที่นั่ง รูปที่นั่งกับกับสวนสวนหน้า เดี๋ยวนะ
อืม
เราต้องแก้แบบ มีแบบ Merry Christmas ด้วยนะ แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบห้าด้วยนะ ดูดิ <laughs> นี่ อันนี้อันแรก ก็จะเป็นการ์ดแบบนี้นะคะ <laughs> ผู้จัดการบอกว่าเจ้าบ้าไปแล้วหรือไง
รุ่นแล้วเนี่ยรุ่นแล้วเนี่ย
รุ่นเหมือนกัน
จะดูรูปรูปด้วยเนี่ย <laughs> เป็นจะแกะง่ายมัน โอ้รุ่น รุ่นหลังกล้อง
แทนแทนแทน
ยังยังแกะเชือกยังไม่ได้ยังเลย
แทนแทนแทนเอายัง ยังยังยังไม่ยังไม่จริงจังอีก
ยังยัง ยัง
นี
โอ่้สวยมาก
เอายัง
ยังยังอันนี้ หน้าด้วยตื่นเต้นแทน เราต้องแกะแบบ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไอ้นี่มาตัดเนาะ
แบบทนุถนอมนะคะเพราะว่าเขาส่งมาให้เราเราต้องแกะค่อยๆแกะ แทนแทนแทน
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
โอ้
อะไรเหรออ้วน
ยัง
มันใจเย็นๆนะ
ยังไม่เปิดให้ดูอีก
แทนแทนแทนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วเร็วๆหันมาให้ดูเลยอู้
สวย
ย
สวยมากทุกคนก็แบบ มันเป็นแบบ
ภาพวาด
ภาพวาดอย่างเงี้ยคือสวยมาก
เออสวยมาก
ถึงตัวจริงจะไม่ตรงปกก็ตามนี่ อยากหยอกนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับของ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย